จุดเช็คอินให้ downline มาถ่ายรูปเลยใช่
มาถ่ายรูป
ใช่
ไหมครับ
ไม่เคยมาไหว้เลยครับ
ถ้ามาถ่ายรูปอะหลายครั้งละ
มาถ่ายรูป
<laughs>
คุณหมอมาใช้บริการที่นี่บ่อยไหมครับ
ไม่เคยเลยครับ
คนที่ทำแอมเวย์ประสบความสำเร็จระดับนี้นะฮะ
โดนี้เลย อืม
นี่คือโต๊ะทำงานครับทุกคนครับ
ทำงานหนักช่วยเหลือเขาให้เขาประสบความสำเร็จจริงๆให้เขามีรายได้ที่มั่นคงเขาสามารถมีมรดกให้ลูกได้เหมือนกับที่เรามี
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในรายการ Life สบาย EP 6 แล้
เย
ว เรามาเปิดศักราชใหม่กับสถานที่ใหม่ๆเล
้ อ่ามีอะไรใหม่บ้างบอล
ย นี่ไงครับผมมีพิธีกรคู่ใหม่นะครับ นี่ รอบนี้เรามาบุกคอนโดหรูใจกลางกรุงกันเลยครับพี่ยู
อ๋อ อืมเดี๋ยวนะรายการนี้เป็นบุกบ้านไม่ใช่เหรอ
เอาเราไปทุกที่ครับ ขอให้มีคนสำเร็จอยู่ในนั้นเราไปหมด
โอ้โห
แล้วปีใหม่นี้เราต้องเปลี่ยนบรรยากาศไงเรามาคอนโดบ้างนะฮะ
ย ค่ะ อืม
ตอนนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าแขกรับเชิญผมอยู่ไหนแล้วผมขออนุญาตลองโทรหาเขาก่อนนะพี่ยูนะ
ดีเลยค่ะดีเลยค่ะ
มาแล้วมานี่แล้วมานี่แล้ว
ครับสวัสดีครับน้องบอลน้องย
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โ
สวัสดีค่ะ
ู โอ้โห
ห
เป็นไงบ้าง
เป็นไง
เป็นใครไปไม่ได้ครับกับแขกรับเชิญของเราสองคนวันนี้
เย
โอเค
้
โอ้โห นี่ได้ข่าวว่ามาไกลเลยใช่ไหมครับ มาอยู่ที่นี่กัน
ใช่ครับมาจากสงขลาเป็นคนสงขลาครับ
ใช่เลย ใช
แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ก็
่
คอนโดเนี้ยเข้ามาอยู่ได้ประมาณ7 เดือน
เพิ่ง7 เดือนเอง
ใช
ใช่ครับให่ม่เอี่ยมเลยฮะ
7 เดือนเราก็มารบกวนบ้านเขาแล้วครับ
ไม่ใช่เราอยากจะมาดูเพราะว่าไลฟ์สไตล์ของคนสำเร็จเนี่ยเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเอ้ยท่านมาที่นี่เพราะอะไรยังไงบ้านเป็นยังไงคอนโดเป็นยังไงคืออยากเห็นแล้วค่ะ
ยังใหม่เอี่ยมอ่องเลย
เราจะ
เดี๋ยวขึ้นไปที่ห้อง
อ่า
บุกไปที่ห้องของ
เลยเนาะ
อ่าโอเค
คุณหมอกับอาจารย์ก่อนเลยครับ
ได้
ไป
เออขอไปเลยนะคะ
โอเค ได้เลยครับเชิญเลยครับ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อันนี้พื้นที่กี่ห้องนอนครับเนี่ยอาจารย์
สามห้องนอนครับ
3 ห้องนอนโอ้โ
นอน
ครับผมก็ห้องนอนลูกสองห้อง
ห โอ้โห
คนละห้อง
คนละห้องเลยใช่
คนละห้อง
ครับ
ไหมครับ
ผมห้องเดียว
ถ้าอาจารย์มีสองห้องนี่จะแปลกๆไม่แน่ใจอย่างนี้ที่นี่เราอยู่กันประมาณกี่คนนะคะอาจารย์
อยู่กันสี่คนครับ
สี่คน
สี่
สี่คน
ก็คือ
คน
ใช่
อาจารย์คุณหมอแล้วก็
แล้วก็ลูกชายสอง
ลูกชายสองคน
ลูกชายสอง
คน
ใช่
คน
ใช่
เดี๋ยวก่อนจะมาถามซอกแซกอาจารย์ให้อาจารย์กับคุณหมอแนะนำตัวนิดนึงก่อนดีกว่าเผื่อเพื่อนๆทางบ้านอาจจะไม่คุ้นเคยหรือว่าเพิ่งเคยรู้จักอาจารย์กับคุณหมอนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำตัวนิดนึงครับอาจารย์
อืม โอ้โหดีเลยค่ะ อืม
ครับผมพสธรแซ่ตั้งนะครับก็อดีตเป็นวิศวกรแล้วก็เคยเป็นอาจารย์สอนในมหาลัยแล้วก็ทำธุรกิจแอมเวย์ควบคู่กับงานประจำมา5ปีแล้วก็อายุ28นี่ก็ลาออกจากราชการแล้วนะครับ บ้านก็อยู่สงขลาเป็นหลักครับ
ก็ชื่อทันตแพทย์หญิงมาลินีแซ่ตั้งนะคะก็ ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอาชีพหมอฟันแล้วนะคะ ก็ทำธุรกิจแอมเวย์อย่างเดียวนะคะ
ได้ข่าวเพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้ประมาณ 7-8 เดือนเองใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
หนูอยากรู้ค่ะว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้ทั้งสองท่าน move เข้ามาอยู่ใจกลางเมืองแบบนี้เลยค่ะ
ก็เรื่องลูกอย่างเดียวเลย
ครับ
นะคะ
ยังไงคะ
ใช่เพราะว่าลูกเราเนี่ยเราเรียนอยู่ที่ภาคใต้ใช่ไหมคะก็จะเป็นโรงเรียนอินเตอร์เราก็เลยอยากให้ลูกที่มาอยู่โรงเรียนที่แบบใหญ่ขึ้น
ครับ
อ๋อคืออยากให้แบบสังคมกว้างขึ้น
สังคมกว้างขึ้นใช่
ด้วย
เพราะว่าที่นู่นมีเพื่อน 7-8 คนเอง
โอ้
<laughs> ทีนี้ก็เลยเราก็เลย
เข้าใจ
อยากให้ลูกมีสังคมมากขึ้น แล้วก็การเรียนพอเขาโตขึ้นนะคะอยากให้เขาแบบว่ามีการเรียนที่ดีขึ้นนะคะก็เลย move มาที่นี่ก็ตัดสินใจแป๊บเดียวเอง อาจารย์เอกมาถึงบอกว่า ไปย้ายไปอยู่กรุงเทพดีไหม
อืม
ตอนแรกก็ยังแบบว่าเอ้ยเราก็เป็นเด็กต่างจังหวัดอะนะไม่เคยไปอยู่กรุงเทพแล้วก็ไม่ค่อยชอบอยู่กรุงเทพแล้วก็จะดีเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จัดการเลยมาดูโรงเรียน เสร็จดูโรงเรียนเสร็จใช่
แล้วก็มาดูคอนโด
แล้วมาดูคอนโดตอนนั้นคอนโดกำลังสร้างอยู่อะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มาดูเลย
ก็ว่าใหม่มากเลย
ใช่
งั้นแปลว่าเหตุผลที่มาอยู่คือเอาลูกมาเรียนที่นี่แล้วก็ซื้อคอนโดข้างๆโรงเรียนเลย
เป็นวิธีแก้ปัญหาที่สุดยอดมากคนสำเร็จเท่านั้นทำได้
ใช่ไหม
แต่ไม่แน่ใจว่าตัดสินใจได้รวดเร็วขนาดนี้ ที่นี่ก็ไม่น่าจะถูกนะ
ผมว่ามีหลักสิบครับ
จริงเหรอ
มีหลักสิบ
ประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์คุณหมอ
ก็สองห้องนี้ก็ประมาณ10 12.5 ล้าน แล้วก็ที่ built-in ก็อีก2ล้าน
ยังไม่รวมค่าเทอมลูก นี่คือทั้งหมดเพื่อการศึกษาของลูก
ใช่ซื้อเงินสดด้วยครับ
เงินสดด้วย
โอ้โหมันเด็ดตรงนี้แหละ มันเด็ดตรงนี้แหละ
มากกว่านั้นคือจากแอมเวย์ทั้ง100%
ใช่ครับ เพราะเราไม่ได้ทำงานอย่างอื่นแล้ว
โอ้ยสุดยอดอ่ะไลฟ์สไตล์คุณสำเร็จ
อันนี้เกินเลี้ยงชีพนะครับ
เกินอยู่ดีแล้วนะไลฟ์สไตล์จริงๆ
เรามาถามอาจารย์ซอกแซกบ้างดีกว่า เราจุดมุมเนี้ยผมเห็นหลายมุมที่อยากจะพูดคุยมากเลยนะครับ เรามาดู decorate ตรงนี้ก่อนนี่แล้วคนแอมเวย์ต้องมี feel แบบนี้ครับ อาจารย์ครับ เล่าให้ฟังหน่อยว่าตรงนี้มีอะไรบ้างครับเนี่ย
ครับ ก็อันนี้ก็เป็น
อันนี้
ของที่ระลึก
อันนี้ก็จะเป็นตอนที่ไป Diamond 50 ปีแอมเวย์ค่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็น 60 ปีแอมเวย์
โอ้โห
แล้วเดี๋ยวก็จะมี A70 ตรงนี้
ใช่
ใช่ครับ
แล้วก็เราก็ที่จริงมันมีอีกเยอะค่ะอยู่ที่บ้าน
อ๋อ
ขนมาได้แค่นี้
ส่วนหนึ่ง
ใช่
ไม่มีที่วาง
อ้าวโหสุดยอดเลย
ครับ ส่วนข้างบนนี้ก็ FCA ดรจินตนา ดรวิทัศน์ ก็เอามาฝากจากงาน FC
ว้าว
Founder Council นะฮะ
อันนี้คือเป็นสัญญาณอะไรบ้างคะ
ครับก็ให้ตั้งเป้าหมาย
น่ารักอะ
เป็น FC
ให้ตั้งเป้าหมาย FC
อันนี้ไอเดียดีมากเลยเนอะเอา
FC
ไปด้วยกันนะไปด้วยกันนะรอบหน้า
โอ้ยสุดยอดสุดยอดมากๆเลยค่ะ
แล้วขึ้นไปอีกอันนึงเป็นอะไรครับนี่
นี่ก็เป็นรางวัลสมาคมขายตรงไทยนะครับก็
เมื่อ2 ปีที่แล้ว
เมื่อ 2 ปีที่แล้ว
อาจารย์ได้เป็นตัวแทนในการไปรับรางวัลใช่ไหม
เป็นตัวแทน ใช่ครับผม
อ่า
เราประสบความสำเร็จแบบนี้ได้ เพราะว่า บริษัทแอมเวย์
ต้องโชว์ต้องโชว์
มีความกระติจูดมากๆ
ใช่
และระหว่างที่มีวันนี้ผมแอบชำเลืองเห็นมี PS5 อยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ
อันนี้ของใครเล่นคะของคุณลูกหรือคุณพ่อคุณแม่คะ
ก็
ตอนแรกของคุณลูกแต่ตอนนี้น่าจะเป็นของคุณพ่อ
ค่ะ เอ้าเหรอคะ
ของคุณลูกเพราะว่าลูกเขาอยากได้
อ่า
ก็เลยบอกเขาว่าเดี๋ยวทำคะแนนเรียนให้แบบว่าได้เกรดดีขึ้นนะทุกวิช
ใช่
รับผิดชอบเรื่องส่วนตัวให้ดีใช่ไหมฮะ
า ใช่ ถ้าทำได้จะให้ก็คิดว่าเขาไม่น่าจะทำได้ พอเขาทำได้จริงก็มา
ไม่
อ๋ออ๋อ
ขอก็เลยต้องซื้อให้
โอ้เก่งจังเลยน่ารักจัง
อ๋อ โอ้อย่างนี้ต้องให้ครับอย่างนี้ต้องให้มี2จอยเล่นกับคุณพ่อนะครับแล้วขยับไปอีกนิดนึงผมแอบเห็นนะฮะ
อืม อะไรคะ
อยากให้เพื่อนๆได้เห็นมากเลยว่า
แสด
แสดง
ง
คนที่ทำแอมเวย์ประสบความสำเร็จระดับนี้นะฮะแล้วก็
โซนนี้เลย อืม
ธุรกิจหลายร้อยล้านนี่คือโต๊ะทำงานครับทุกคนครับให้อาจารย์แนะนำนิดนึงครับ
ธุรกิจ ร้อยล้านเริ่มที่ตรงนี้
ใช
และจบที่
ใช่ครับ
่
ตรงนี้
มีโน้ตบุ๊กอยู่ตัว iPad ตัวแล้วก็ที่ผมเห็นเลยคืออันนี้ฮะนี่
นี่
โอ้โห
ไม่ใช่ไลฟ์สดนะ
F ไหมคะ F ไหมคะ เอาไว้ทำอะไรคะอาจารย์นี้
ครับเอาไว้เคาะตอนประชุมในซูม
ปรบมือปรบมือ
เรียกตบมือใช่
โชว์หน่อยได้ไหมอาจารย์โชว์หน่อยได้ไหมคือยังไง
อาจารย์ทำไงคะ
เอาปรบมือหน่อย
อ๋อ เอาไว้ motivate แบบนี้นะ
ใช่
ใช่ใช่
ครับ
เดี๋ยวหนูเอามั่งค่ะชอบชอบชอบ
ครับ
อ๋อก็คือส่วนใหญ่อาจารย์ก็อยู่โซนนี้เป็นหลักใช่ไหมคะ
ทำงานตรงนี้แหละใช่ครับเพราะว่าตั้งแต่มีโควิดระบาดก
ใช่ค่ะ
ครับ
็เราก็ปรับตัวทำงานผ่านออนไลน์ใช้ซูมจัดประชุมก็ผ่านซูมก็เลยรู้สึกว่าจริงๆเราอยู่ที่ไหนก็ได้เราก็ทำแอมเวย์ได้หมด
อืม
ก็เลยเป็นสาเหตุที่เรา
อืม
move มาอยู่ที่นี่เพราะเรารู้สึกว่าเราเอาลูกมาเรียนที่นี่แล้วเราก็ย้ายมาอยู่กับลูกได้คือพ่อแม่ติดลูก
แต่ลูกไม่รู้จะติดหรือเปล่านะ
ใช่เราก็อยากอยู่กับลูกแล้วก็ย้ายมาเลย
ธุรกิจแอมเวย์มันเป็นอะไรที่เราสามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็ยืดหยุ่นไปได้ตามไลฟ์สไตล์แล้วก็ความต้องการของเราเลยเนาะอย่างอาจารย์อยู่หาดใหญ่อยู่สงขลาใช่ไหมครับว่าวันนี้ลูกโตอะไรโตอยากเอาเข้ามาเรียนในเมืองก็สามารถ
ใช่ใช่
move มาได้แล้วก็ทำงานแบบนี้ได้เลย
ใช่ครับ
สุดยอดนะครับ
แล้วเวลาลูกมีงานอะไรเล่นดนตรีอะไรเราอยากไปดูแล้วก็เดินลงไปแป๊บเดียวถึงดูเสร็จก็
ใกล้ๆเลย
ใกล้
กลับมาซูมต่อได้อีก
คุ้มคุ้มมากสำหรับ 12.5 ล้าน แต่เดี๋ยวนะคะหนูแอบเห็นตรงนี้นะคะโซนทำงานนะคะ
ระวังครับ
ๆนี่
แอบลงไปดูนิดนึงโอ้โหหนักนะคะอาจารย์
อ๋อ
5 กิโลฮะ
5 กิโลมีดัมเบลซ่อนอยู่ค่ะเพื่อนๆ
ครับ ใช่ใช่
อันนี้คืออะไรคะอาจารย์
ก็เอาไว้ออกกำลังกายครับเพราะว่าพอเรานั่งซูมนานๆเราก็เอายกเวทมา
ค่ะ อ๋อคือ
ออกกำลังกาย
เราแบบดูแลทุกมิติไปในเวลาเดียวกัน
ใช่ต้องดูแลสุขภาพด้วยครับ
อือหือ
วิดพื้นก็ตรงนี้
โอ
ซูม้ไปวิดพื้นไปโอ้
ใช่ครับ ดอลไลน์พูดไปแล้วก็วิดพื้นออกกำลังกายได้
โห โอ้โห
แต่วิวสวยนะผมชอบวิวมากเลยเหมาะที่
ใช่
อืม
เป็นโซนทำงานมากเลยแสงเข้าแล้วเราก็สามารถ take วิวได้เลย
อืม
ใช่ครับ
อันนี้แสงธรรมชาติเลยนะสวยเลยนะฮะ
แสงธรรมชาติใช่
ครับ
ตรงนี้หนูก็เห็น อยากจะถามนิดนึงโซฟาเมื่อกี้หนูแอบนั่งแล้วค่ะ <laughs> แอบนั่งตอนไม่มีใครเห็นนิดนึงรู้สึกอุ้ยนุ่มสบายไม่แน่ใจอันนี้แพงไหมคะอาจารย์
อันนี้ไม่เท่าไหร่ฮะอันนี้ประมาณ 30,000 ครับ แต่ที่
นี่ผมเข้ามาเนี่ยแอบนับเครื่องกรองอากาศที่ผ่านมานี่ก็เห็นอยู่ 2 ตัวแล้วนะแค่โซนนี้โซนเดียว
3 ตัว
ครับ3ตัวใช่ไหม
3เลย
โอ้โห
ได้ข่าวว่าทั้งหมดห้องใหญ่นี้เลยค่ะมีกี่ตัวนะคะอาจารย์
ทั้งหมดเลยใน
ตัวใหญ่ 6 ตัวแล้วก็
นี้ก็ มีมินิอีกตัวหนึ่ง7 ตัว
รวมเป็น 7
ใช่
ใครอยากสัมผัสอากาศสวิตเซอร์แลนด์ก็มาเที่ยวห้องอาจารย์ได้นะกรองอากาศ7ตัว
สดชื่นมาก
PM 2.5 เล็ดลอดมาไม่ได้
ไม่ได้เลยจัดการ
แล้วอาจารย์บอกผมว่าอาจารย์เขาเปิด 24 ชั่วโมงด้วยนะ
ไอ้ยะ
ใช่ครับ
อยู่ว่ายิ่งกว่าสวิตเซอร์แลนด์แล้วตอนนี้
เดี๋ยวเราไปดูโซนครัวกันบ้างดีไหมฮะ
โอ้โหดีเลยค่ะเรื่องของกินต้องขอดูหน่อยเลยค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
เดี๋ยวให้อาจารย์กับคุณหมอพาดูเลยครับ
โอเค
อันนี้ส่วนใหญ่เป็นมุมทำอะไรครับอาจารย์กับคุณหมอครับส่วนใหญ่มุมนี้
เอาไว้ชงอาหารเสริม
คืออาหารไม่ทำเราใช้ชงเลยตรงนี้
ใช่ครับพื้นที่ทานอาหารก็คือกินบอดี้คี
มื้อเช้าค่ะ
สิ่งที่ทุกคนอยากจะเห็นผมเชื่อว่าเวลามาเปิดบ้านนักธุรกิจแอมเวย์คือ
คือ
คลังแสงนั่นเอง
มีอยู่อะคะหนูขอดูหน่อยได้ไหมคะ
มาดูกันว่าบ้านอาจารย์กับบ้านคุณหมอมีอะไรบ้างคลังแสงที่นี่ ว้าว
อันนี้เป็นชนิดเม็ด
อันนี้มีอีกอันนี้
อันนี้แบบชง
ขอไปดูได้ไหมคะ
อันนี้ผง
ชนิดชง
ขอไปดูได้ไหมคะมีอะไรคะเนี่ย
เลย
พอมายืนฝั่งนี้ตกใจกว่าเดิมคือมีทุกอย่างมีทุกอย่างจริงสีส้มสีเขียวสีชมพูสีม่วงสีฟ้าอะไรที่แอมเวย์มีที่นี่มีหมด
ใช่ครับ
โอ้
แอมเวย์ช็อปสาขา เจริญกรุง
เออใช่ใช่ใช่มีได้หมดครบทุกอย่าง
ไม่แน่ใจปกติสูตรชอบใส่อะไรยังไงบ้างคะ
ชานมนี่เป็นของลูกตอนเช้าลูกชายสองคนก็ทาน
อ๋อเด็กๆก็ทานเป็นมื้อเช้า
ค่ะเป็นมื้อเช้า
เพื่อสุขภาพ
ใช่แล้วก็ของคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นกาแฟ
อ๋อคุณหมออาจารย์เป็นกาแฟ
ใช่ครับ
แต่พวกนี้ก็
ของคุณแม่เป็นรสกาแฟของคุณพ่อเป็นไอ้ที่เหลือ
ไอ้ที่เหลือ
อะไรก็กิน
แล้วก็มีไฟเบอร์โปรไบโอติกอันนี้ก็คือใส่ไปพร้อมมื้อเช้า
ใส่ไปพร้อมหมดเลยใช่ครับส่วนพวก
แต่อันนี้จะแยกทานอีกแก้วหนึ่ง
Herbal Mix Collagen True Vivity Enbring อะไรเงี้ยก็จะเป็นอีกแก้วหนึ่งก็ใส่พร้อมกันทุกอย่างเลยฮะชงครั้งเดียวกินทีเดียวรวดเร็ว
เป็นมื้อว่างหรือต่อกับมื้อเช้าเลย
ก็กินก่อนมื้อกินก่อนบอดี้คีกิน EAA ก็ใส่เข้าไปด้วย
อ่ะเราไปโซนถัดไปนะครับเราอยากไปละลาบละล้วงห้องนอนของอาจารย์บ้างแล้ว <laughs> นะครับงั้นเราไปดูกัน
นะชอบเลยขอดูได้ไหมคะ
ให้อาจารย์กับคุณหมอนำเราดีกว่านะฮะ
เชิญเลยครับ
โอ้โห
ว้า
นี่เลยเห็นไหมโอ้โห
ว
มีทั้งมินิแล้วก็สกายอยู่ในนี้เลยนะฮะ
ใช่
ตัวน้องมินินี่คือยังไงนะคะเพราะว่ามีตัวใหญ่เยอะแยะตั้ง6ตัวแล้วอะ
ครับคือตัวเล็กเนี่ยเราก็จะซื้อเอาไว้เอาไปสาธิตหรือบางทีไปต่างจังหวัดเราก็หิ้วไปนอน
โอ้
ในโรงแรมครับ
สุดยอด
พอเราไม่ได้ใช้เราก็เอามาวางใช้ด้วย
ก็ให้มาช่วยกันทำงานเลยยิ่งแบบอากาศคลีนเลยนะคะอ๋อ
<laughs> ใช่ถูกต้อง ใช่ครับ
แล้วห้องนี้อาจารย์ส่วนใหญ่จะใช้เวลาอยู่ในห้องนอนนี่ก็คือไว้นอนอย่างเดียวเลย
ก็
ไว้นอนอย่างเดียว
ไหมครับเพราะผมดูแล้วเนี่ย
ใช่
ไม่มีอะไรเลย
ใช่ใช่
ไม่มีอะไรเลยไม่มีทีวีไม่มีใช่ไหมฮะ
ไม่มี ใช่
ใช่
ตั้งใจเลยใช่ไหมครับ
เอาไว้นอนแล้วก็บางทีก็ซูม
ตั้งใจค่ะ
คือตรงนี้ก็ยังใช้ซูมอีก
อันนี้ซูมสำหรับพี่
อ๋อ
อ๋อ แยกกัน
<laughs> แยกกันครับ
เวลาที่เคสชนอย่างนี้ใช่ไหม
ใช
ใช่
่
คะอ๋
ใช่ครับ
ใช่ ก็จะต้องมานั่งอยู่ตรงนี้นั่งส่องตัวเอง
อ สุดยอด
เพราะผมสังเกตเดี๋ยวนี้เท่ากับแขกรับเชิญที่ผมไปแต่ละที่เนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่ห้องนอนเนี่ยก็คือห้องนอนจริงๆนะเขาไม่มีทีวีไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรมากมาย
อืมอืม
มันเกะกะครับ
มันเกะกะฮะ
แล้วก็ป้องกันฝุ่นด้วย
<laughs> คือ
ป้องกันฝุ่น
ใช่ใช่เพราะว่าบางที
เป็นคนที่ใส่ใจสุขภาพมากๆจริงๆอืม
ใช่เพราะบางทีเราซื้อของเยอะแยะเนี่ยบางทีมันก็เป็นภาระเราบางทีเราซื้อบ้านเอาไว้หลายๆที่เราก็ต้องไปดูแล
ไอ้ยะ ไอ้ยะ
<laughs> ก็เลยเริ่มรู้สึกว่าไม่เอาละ
โอ้ ย
<laughs> เรามีแค่เนี้ยพอละนะครับ
อื
โอ
อืม้
ม
สูงสุดสู่สามัญ
อันนี้ทรัพย์สินเป็นภาระแล้ว เราในขณะที่อยากสะสมทรัพย์สินนะฮะอาจารย์บอกทรัพย์สินอย่างอื่นเป็นภาระแล้ว
ไม่เราสะสมเงินก่อนตอนนี้แล้วเราอยากได้เมื่อไหร่เราก็พร้อมเลย
อ๋อ โอ้โหอยากไปถึงจุดนี้บ้างค่ะจะ
ใช่ไหม
ครับ
พยายามค่ะ
<laughs> ตอนนี้
แล้วส่วนใหญ่กิจกรรมของอาจารย์ในแต่ละวันนี่ทำอะไรกันบ้างครับ
ส่วนใหญ่ผมอ่ะก็ซูม
ซูมเป็นหลัก
เป็นหลัก
ซูมเป็นหลัก
ใช่ครับ แล้วก็ หมอวิวนี่ก็จะมีกิจกรรมเยอะ
คุณหมอ
ตอนผมแอบสัมภาษณ์หลังไมค์เขา
เป็นไงคะ
อาจารย์บอกว่าคุณหมอหมิวกิจกรรมก็คือการ F ของ
ไอ้ยา
เรื่องจริงไหมครับ
ใช่ <laughs> คือเป็นคนเขาเรียกว่า จะออกไปข้างนอกก็คนนี้ก็ไม่ไป ก็เลยเราก็เลยต้องเอฟ
อ๋ออืม
มันเป็นความสุขของคนผู้หญิงเนาะใช่ไหมที่ตอนนี้
ใช่ ใช่
ใช่
ที่บ้านผมก็เหมือนกันนะผมคุยกับคนที่ส่งของจนเขาจะถ้าเป็นบ้านเขาแล้วอะเขามา เดี๋ยวก็มาส่ง
วันก่อนเอามาเป็นรถเข็นเลย <laughs> ตกใจทำไมเอฟเยอะขนาดนี้
โอ้
มันก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆในการช้อปปิ้ง
เออ
ใช่ถูกต้องค่ะมีทัศนคติที่ดีมาก
ใช่
นะครับเราสามีมีหน้าที่หาเงินครับ
ถูกต้องค่ะ
อาจารย์หัวเราะเลย
หัวอกเดียวกันหัวอกเดียวกัน
โอ้เดียวกัน แล้วหนูหัวอกเดียวกันกับคุณหมอ
มีหน้าที่ จำเลขบัญชี
จำเลขบัญชี โอเคครับได้แล้วเดี๋ยวเราไปพูดคุยเจาะลึกนะกับอาจารย์กับคุณหมอนะที่ด้านนอกตรงห้องประชุมเพราะว่าผมทราบมาว่าคอนโดระดับนี้ส่วนกลางก็สวยงามพอสมควรเลยเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันดีไหม
อืม อยากเห็นเลยค่ะขอไปชมด้วยเลย
เดี๋ยวต้อง ได้ต้องรบกวนให้อาจารย์คุณหมอพาพวกเรากับเพื่อนๆทางบ้านชมหน่อยครับ
ครับ ได้เลยครับ
ตรงนี้คืออะไรคะอาจารย์ คุณหมอ
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องออกกำลังกายส่วนตัวค่ะ อันนี้ต้องจองใช่
อ๋อเป็น personal เลยต้องจอง
ใช่
จองยังไงคะหนูเห็นมีจอตรงนี้คือเรามาจิ้มจิ้มเองอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ ไม่จองผ่านแอป
อ๋อเหมือนมีแอป
มีแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันของคอนโดมันจะมีค่ะให้จองส่วนกลางก็อันนี้ก็จะเป็นจอง
ลูกบ้านทุกคนก็จะมีแอปในการ
ส่วนกลางเกี่ยวกับการออกกำลังกาย
อ
ถ้าเกิดืว่าจะพาเทรนเนอร์มาหรือว่าอะไรมาอย่างเงี้ย
ม อ๋อ
อ๋อ
ก็ต้องมาใช้ตรงนี้ได้
โอ้โหไฮโซมากสุดยอด
ใช่
ก็เวลาจะ check up น้ำหนัก
ใช่
follow up ติดตามเปิดห้อง
เออเออ ใช่
<laughs> ใช่
ถูกอ๋อแล้วอันนี้ต่างกันไหมคะ
อีกห้องก็จะเป็นจิมที่แบบส่วนใหญ่เขาจะมาเล่นโยคะกันช่วงเช้า
อ๋อมีหน้ามีลูกบอลอะไรให้ด้วยอู้เขามีอุปกรณ์ให้ด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
ดีงามมากเลยแล้ววิวก็สวยเหมือนตรงนู้นจะชมวิวได้ด้วยใช่ไหมหนูแอบเห็นแวบๆมี
ใช่เลย
ใช่แล้ว
ลูกวิ่งอะไร
นี่เดี๋ยวให้อาจารย์นำเลยครับอาจารย์นำเลยฮะโอ้โห
โอเค
อาจารย์กับคุณหมอมาใช้บริการที่นี่บ่อยไหมครับ
<laughs> ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยเลย โอ้ my god
นี่ครั้งแรกเลยฮะที่ได้เข้ามา
อ๋อ
ไม่ใช
อาจารย์บอกว่าซื้อไว้ให้ลูกๆได้มา
่
ใช
ใช่ให้ลูก่มาใช้
เล่นใช่ไหม
ลูกชายเขามาออกกำลังกายประจำครับ
อ๋อลูกๆใช้
ใช่ส่วนผมก็ใช้ เวท
ดัมเบลอันนั้น
ดัมเบลอันนั้นแหละนะ
คือลูกมาออกกำลังกายแม่เป็นคนถ่ายรูปทำคอนเทนต์ให้ลูกอะไรอย่างนี้
อ๋อ นั่นทำงานเป็นทีมอ่ะงั้นเดี๋ยวเรา
น่ารักมากเลย ไหนดูพาชมบรรยากาศรอบๆหน่อยครับ
ชมวิวชมวิวหนูอยากเห็น
โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวพาโนรามา
โอ้อันนี้ city view city view
City View อันนี้ฝั่ง
city view
City View
ว้าวโอ้ผมไม่กล้าเดินไปมากกว่านี้แล้วครับ
นะฮะ
มันเสียวมากเลยโอ้โห
อุ้ยแต่
มันสูงมาก
วิวสวยเห็นแม่น้ำยาวเลยนะคะ
ใช่มันจะเป็นโค้งน้ำเจ้าพระยา
รู้สึกฝั่งนู้นจะชัดเลยนะโค้งน้ำใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่
ใช
ผมแอบมาดู
่
ใช
ไหนเอ่ย
่
ฝั่งนู้นจะเป็นโค้งน้ำเลยนี่จะเป็นแบบเมืองเมืองหน่อยไปดูไป
ฝั่งโน้นก็จะเป็น ใช่
อ๋อหนูขอดูได้ไหมคะ
ชมให้อาจารย์พาไปชม อ๋อนี่ไงนี่โค้งเห็นไหมโค้ง
ตรงนี้ก็แบบว่า
อุ้ยอันนี้ชัดเลยค่ะชัดมาก
เจ้าพระยานี่เลยโอ้โ
ใช่
เลยค่ะ
ใช่
อันนี้ฝั่งเมือง
ห
โอ้โหโค้งอย่างนี้เลยแล้วก็โรงเรียนน้องๆอยู่ไหนนะคะ
ใช่
นี่อยู่ด้านนี้อยู่ฝั่งด้าน
อยู่ฝั่งนี้ค่ะ
คือเดินไปนิดเดียวถึงเลยใกล้
นี้ ถึง
ใช่
อย่าง
เลย
ข้ามถนน
นี้เลย
ใช่ครับ
ไป
เห็นบอกว่ามีอีกโซนหนึ่งเป็นโซนของห้องประชุมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็สระว่ายน้ำใช่ไหม
สระว่ายน้ำ
ใช
เป็นไฮไลท์ของ
ใช่
่
ที่นี่เลยงั้นเราไปชมกันเดี๋ยวให้อาจารย์พาไปดูชั้นถัดไปนะครับโอเค
ได้เลยครับผม
เชิญครับ
โอ้
ว้าว
โหเป็นไงครับพี่ยูสระว่ายน้ำมีว่ายทุกวันไหมครับ
โห ถ่ายรูปทำคอนเทนต์ทุกวันเอ้ยแต่น่าลงจริงๆนะแล้วดูไม่ลึกเกินไปอ่ะ
ใช่
1.2 เมตรใช่ไหมคะ
1.2 เมตรใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
เห็นอาจารย์บอกนี่เป็นจุดเช็คอินให้ downline มาถ่ายรูปเลยใช่
มาถ่ายรูป
ใช่
ไหมครับ
ใช่เลย
ใช่
ใครมาถึงแล้วต้องมาถ่ายโซนนี้นะ
ครับ ใช
ใช่
น่าถ่ายจริงค่ะสวย
่
โอ้โ
มากจริง
นะ
ห
ยิ่งด้านนู้นเนี่ยโห
ยิ่ง
เหมือนเดิมครับอาจารย์มากี่ครั้งแล้วครับ กับคุณหมอมากี่ครั้งแล้วครับ
ไม่เคยมาไหว้เลยครับ
ถ้ามาถ่ายรูปอะหลายครั้งแล้ว
มาถ่ายรูป
แต่ถ้ามาไหว้เนี่ยยัง
อ๋อเดี๋ยวคอนเซปต์เดิมครับซื้อไว้ให้ลูกมาออกกำลังกายนะครับ
ตรงนี้เหมือนเป็นจากุซซี่ป่ะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับตรงนี้เป็นจากุซซี่
มีจากุซซี่
จากุซซี่สอง
สอง
ที่
ที่
จุดเลยตรงนี้ก็ชั้นล่างงั้นเราลงไปดูข้างล่าง
ได้เลยค่ะ
โอ้โซนนี้ก็สวย
ตรงนี้ก็จะเป็นจากุซซี่อันหนึ่ง
นี่นี่นี่ดูโซนนี้นี่นี่นี่ไงมุมที่อาจารย์บอกแอบดูลูก
เนี่ยตรงนี้จะเป็น
โอ้นี่เห็นชัดเลย
ใช่
ตรงนี้โรงเรียนลู
โอ้
ก
นี่คือเห็นโรงเรียนลูกอาจารย์เลยนะครับ
ครับ
อาจารย์บอกว่าเวลาลูกจะพาสาวไปเดินที่ไหนก็แอบเห็นหมดเลย
ลูกหมดเลยเดี๋ยวลูกมาดู
ใกล้มากจริงใกล้มากจริงแล้วก็เห็นว่ามี shopping mall กำลังจะขึ้นใหม่
ใช่กำลังสร้างอยู่ติดโรงเรียนเลยครับ
โอ้ลมดีวิวดี facility
ช่วงเย็นจะสวยมากช่วงพระอาทิตย์ตกดินเนี่ย
ใช่
แล้วตรงนี้วนไปไหนคะ
ตรงนี้ลงไปห้องประชุม
สำหรับไม่อยากลงลิฟต์เราก็ลงทางนี้ได้เลย
เดี๋ยวจะได้ออกกำลังกายขา
ปกติก็คืออยู่ที่คอนโดเกือบตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ครับ
แล้วก็บางทีน้องๆ ลูกๆก็มาใช้ Facility บ้าง
ใช่ครับ
จุดต่อไปเราจะไปไหนกันดีคะ
ก็เดี๋ยวเราไปห้องประชุม อันนี้สถานที่ที่ผมใช้บ่อย
อันนี้บ่อยของจริงละต้องไปดูละค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับไปดูกันไปครับ
ครับ
ทางนี้นะคะ
นี่ถ้าผมมาโดนอาจารย์สปอนเซอร์ที่นี่ผมจะตั้งใจมากเลยนะครับ
เปิดใจตั้งแต่เดินเข้าเลยใช่ไหมคะคือที่นี่แบบแต่ละอย่าง Facility อะไรทุกอย่างและอย่างห้อง meeting นี่ก็คือบรรยากาศแบบเอาจริงๆอาจารย์หนูว่ามันก็น่านอนด้วย <laughs> หนูเข้ามาแล้วแบบโอ้โหพร้อมมากมีหมอนด้วย
แต่ไม่หลับนะ downline ไม่หลับ
ใช่ ออกไปตื่นเต้นทุกคน
อาจารย์นั่งมุมไหนคะปกติ
อ๋อส่วนใหญ่ผมก็ยืนตรงนี้นะครับ downline ก็นั่งแล้วก็สอนงานพื้นฐาน สอนพูดแผนก็สอนตรงนี้เลยครับ
ครบนะมีจออะไรให้เราหมดใช่ไหม
ใช่ครับ เจอแบบตัวต่อตัวก็มาเจอกันที่นี่
ก็อ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกันลึกมากขึ้นดีกว่าเนาะเพราะว่ามีหลายเรื่องที่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทางบ้านและพวกเราเองก็อยากรู้ด้วยเนาะครับอาจารย์เอกแล้วก็คุณหมอวิวนะอ่ะเราไปเดินชมบ้านของอาจารย์กับคุณหมอมาเยอะแยะแล้วคราวนี้เรามานั่งคุยกันบ้างครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง Life สบายของอาจารย์เอกของคุณหมอครับ เอาของอาจารย์ก่อนก็ได้ Life สบายอาจารย์เป็นไงบ้างครับ
ได้ครับก็ พอถึงจุดนี้เนี่ยครับ ชีวิตก็ ดีมากๆนะครับก็คือเราไม่ต้องกังวลเรื่องรายได้ เราสามารถเลือกที่อยู่ที่เราอยากจะอยู่ อยู่กับคนที่เรารักนะครับ คือ ลูกไม่รู้ติดเราหรือเปล่าแต่เราติดลูก
สามารถใช้ 12.5 ล้านเพื่อติดลูกได้
ก็ถ้าดูจากการที่มาซื้อคอนโดข้างโรงเรียนเพื่อจะมาอยู่กับลูกก็น่าจะรู้เหตุผลแล้ว <laughs> และตอนนี้อาจารย์นอกจากเรื่องของการที่อยู่อาศัยเรื่องแล้ว daily life ของอาจารย์เองในแต่ละวันทำอะไรบ้างครับอาจารย์
ครับจริงๆตอนนี้ก็ยังอยู่ในโหมดการสร้างธุรกิจเพราะว่าเรามีเป้าหมายอยู่นะฮะก็ยังทำงานพื้นฐานซูมคุยกับ downline จัดประชุมนัด downline มา meeting เราก็ ดูแลสุขภาพไปด้วยแทรกการออกกำลังกายบางทีระหว่างการซูมเราก็ออกกำลังกายได้อย่างเงี้ยครับ
เมื่อกี้จากที่เราดูโต๊ะทำงานอาจารย์มีแอบมี weight มีอะไรอยู่ข้างใต้ครบหมดเลย
เพื่อเราจะได้ใช้ความสำเร็จที่เราสร้างเอาไว้
โอ้นี่จริงเนาะจริงนะจริงนะถ้าเราหามาเสร็จสุดท้ายไม่ได้ใช้แถมไปจ่ายคนอื่นหมดนี่ไม่รู้จะหาทำไมเนาะ
แล้วของคุณหมอบ้างล่ะคะ
ค่ะก็หลักๆก็คือเรื่องลูกนะคะเพราะว่า เราจะโฟกัสเรื่องลูกเป็นหลักเลยนะคะไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนเลยว่าจะมาอยู่กรุงเทพเพราะว่าคือเวลาเคยมาเที่ยวที่กรุงเทพก็จะแบบประมาณว่า เอ้ยฉันไม่อยู่นะเพราะว่ารถติดอะไรเงี้ยไม่ชอบอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเราตัดสินใจว่าจะย้ายลูกมาใช่ไหมคะถ้ายังทำงานอยู่เนี่ย ก็จะย้ายลูกมาที่ใช่จะย้ายลูกมาจะอยู่กับลูกไม่ได้ต้องลาออกอย่างเดียวอย่างเงี้ย ก็เลยเริ่มคิดเยอะค่ะแต่ว่าพอเราสำเร็จในแอมเวย์เราก็ตัดสินใจ
ได้เลย
ใช่
แล้วก็ไหนจะเรื่อง F ของได้ตามใจชอบ หนูยังติดใจประเด็นนี้อยู่แบบว่า Life สบายของจริง
ใช่ใช่
ที่สำคัญคือนอกจากชีวิตเราไม่ต้องกังวลแล้วเนี่ยเราไม่ต้องกังวลอนาคตของลูกด้วยเพราะว่าสิ่งที่เราสร้างเอาไว้ทั้งหมดเนี่ยมันส่งต่อไปที่ลูกได้เขาเรียนเนี่ยเพื่อเขาจะได้ภูมิใจในตัวเขา ใช่ไหมฮะแต่ไม่ต้องกังวลเรื่องสร้างชีวิตเพราะว่าเราสร้างทุกอย่างเอาไว้เพื่อให้เขาเลือกสิ่งที่เขาต้องการได้ไงครับใช่
อันนี้ผมอยากรู้เพิ่มผมเชื่อว่าเพื่อนๆทางบ้านก็อยากรู้ในเมื่อชีวิตมันเต็มขนาดนี้แล้วครับเนาะเป้าหมายของเราในการที่จะขับเคลื่อนต่อเพื่อจะไปออกของอาจารย์คืออะไรครับ
ครับคือจริงๆอ่ะส่วนตัวก็เป็นคนไม่ได้แบบใช้เงินเยอะ
นะครับผมดูจากไลฟ์สไตล์อาจารย์แล้วถามอาจารย์ทำอะไรบ้างอาจารย์ก็ซูมครับซูมแล้วอาจารย์ทำอะไรต่อครับอาจารย์ก็ซูมต่อครับ
เดี๋ยวคนนี้ใช้เงิน
ตอนไหน อ๋อฝากคุณหมอ
คนนี้ใช้เงิน
ครับก็จริงๆแรงบันดาลใจเนี่ยเรารู้สึกว่าชีวิตเราที่ดีแบบทุกวันนี้ได้เนี่ยเพราะว่าเราอ่ะ เลือกสำเร็จใน Amway
ครับ
แล้วพอเราได้สิ่งเหล่านี้มาเราก็มองย้อนกลับไปเราก็มี downline นะที่ทำงานร่วมกันมา
ครับ
ช่วยเหลือกันแต่ว่าวันนี้เขายังไม่ได้สิ่งที่เราได้เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจหนึ่งที่เราอยากทำงานหนักช่วยเหลือเขาให้เขาประสบความสำเร็จจริงๆให้เขามีรายได้ที่มั่นคง
อ๋ออันนี้ก็น่าจะเป็นแบบแรงบันดาลใจและเป็น
ใช
drive ให้อาจารย์ยังคงทำงานอย่างต่อเนื่องเนาะ
่ ใช่
ผมไม่ใช้คำว่าทำงานหนักนะเพราะว่าผมว่าจริงๆแล้ว ในเวก็อาจจะไม่ได้มีงานหนักอะไรขนาดนั้นแต่มันคือความต่อเนื่องของการทำงาน
ใช่ใช่ ไม่ได้หนักอะไรครับมันสนุกซะด้วยซ้ำครับเพราะว่าเราก็ช่วยเหลือ downline เราก็ไปคุยให้เขามีแรงบันดาลใจสอนให้เขาทำงานเป็นมันก็ไม่ได้หนักอะไรแล้ว
ครับ
ดูได้จากสีหน้าอาจารย์เลยไงดูมีความสุขตลอดเวลาพูดถึงแอมเวย์อาจารย์จะไม่ได้เหมือนแบบฉันจะต้องลุย
เดี๋ยวนี้มันก็ซูมได้แล้ว ใช่
ใช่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 
แต่อาจารย์จะดูเหมือนแบบโอ้แบบเนี่ยได้คุยให้คนนี้เขาอย่างนี้ได้ช่วยเขาโอ้แบบได้ซูมได้อะไรอาจารย์ดูมีความสุขมากเลยอ่ะ
ใช่
และของคุณหมอครับของคุณหมอยังมีแบบ goals อะไรอีกเพิ่มเติมอีกไหมครับ
สงสัยจะเหมือนกัน
อ้า
<laughs> เพราะเราก็แบบไลฟ์สไตล์ก็เหมือนเหมือนกัน
เนาะดูทั้งคู่เป็นคนสมถะมากเลย
ใช่
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่
เห็นบอกว่าแต่งห้องก็จะพยายามให้มัน
น่ารักมากๆเลย
คือเป้าหมายส่วนใหญ่ของเราตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องลูก
เรียบที่สุด เรื่องลูกใช่ไหมครับ
ใช่
คุณพ่อคุณแม่
มากกว่า อืม
แรงบันดาลใจแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับในธุรกิจ Amway เองก็เหมือนกันเหตุผลของการทำการขับเคลื่อนเป้าหมายก็แตกต่างกันไปใช่ไหมผมเชื่อเพื่อนๆหลายคนที่ดูอยู่ตอนนี้อยากจะมีชีวิต Life สบายแบบอาจารย์กับคุณหมอบ้าง
อืม
ฝากถึงเพื่อนๆหน่อยถ้าอยากมีชีวิตแบบนี้ ควรจะต้องมีวิธีคิดมีวิธีการอย่างไรในการที่จะประสบความสำเร็จครับ
ครับก็ผมว่าสิ่งหนึ่งนะฮะที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จก็คือว่าเราเลือกตัดสินใจถูกต้องได้ทุกสถานการณ์สมมติเราอยู่กรุงเทพเราจะไปเชียงใหม่เนี่ยถ้ามันไม่มีป้ายบอกทางเลย กว่าเรามันยากมากนะครับเพราะว่าเราจะต้องเดาทุกแยกว่าเราจะต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วเดาให้ถูกทุกแยกอ่ะใช่ไหม
ไม่ง่าย
มันยากมากใช่ไหมแต่ใน Amway เนี่ยก็คือว่าเรามี upline มีคนประสบความสำเร็จครับที่เขาสามารถชี้ทางเราได้เพราะเขาเคยเดินไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกตัดสินใจคือเลือก Amway เลือกเชื่อคนสำเร็จนะครับ
อืม
มันก็ง่ายไม่ต้องกังวลกับการหาเงินอีกแล้วไม่มีภาระไม่มีหนี้สินแบบชีวิตมีความสุขอะครับไม่ต้องกังวลนะฮะ
เยี่ยมเลยนะผมฟังจากอาจารย์แล้ว
ฟังแล้วรู้สึก อบอุ่นอบอุ่น
เนาะมันรู้สึกได้อย่างนั้นจริงๆนะครับคุณหมอมีอะไรฝากเพื่อนๆทางบ้านบ้างไหมฮะ
ค่ะก็ เชื่อมั่นใน Amway นะคะว่า Amway เนี่ย ตอบโจทย์เราได้ทุกอย่างเราต้องการอะไรเราอยากได้อะไรเนี่ยทุกอย่างมีได้ใน Amway คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้มาทุกวันนี้ก็คือจาก Amway ทั้งหมดนะคะก็ตัวอย่างมีให้เห็นแล้วนะคะก็ให้เชื่อแล้วก็ตั้งใจทำเนาะ
อืม แล้วก็ไลฟ์สไตล์แบบคุณหมอด้วยค่ะก็เป็นไอดอลของหนูด้วย
เอ้ย
<laughs> เดี๋ยวหนูจะกลับไป FF เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเราต้องเป็นแพ็คคู่
โอเค
<laughs> แล้วก็สำเร็จขึ้นไปต่อเพราะว่าเห็นอาจารย์ก็บอกว่ามีเป้าหมายปลายทางก็คือยังไม่ใช่แค่นี้แน่นอนอยากช่วยคนอีกมากมายอย่างที่บอกเมื่อครู่ก็คือตั้งเป้า
ใช่ ใช่
เป็นอะไรคะ
อ่า
step ถัดไปที่บอก
ก็เป็น FC
โอ้โ
ครับอ่
นี
หให้อาจารย์ประกาศเป้า
่
า
หมายกลางรายการอย่างนี้เลยใช่ไหมครับเนี่ยโอ้พิธีกรเราสุดยอดจริงๆครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ on the way นะครับเราเชื่อว่าเดี๋ยวเราจะได้มี FC ใหม่ในประเทศไทยเราแน่นอนนะครับ นอกจากนั้นครับรายการเราก็มีของ
ที่ระทึก
ไม่ใช่ที่ระลึกนะครับ
ไม่ใช่ เล็กๆน้อย
เป็นของที่ผมเวลามอบให้กับแขกรับเชิญทีไรอยากเอากลับบ้านทุกครั้งเลยฮะ
ๆค่ะ
อื
โอ้โห
สวยงามมากนี่อึ๊บ
ม
อุ้ยไม่เดี๋ยวนะตอนแรกทางทีมงานบอกว่าจะมีของเล็กๆน้อยๆมามอบแต่เท่าที่ดูนี่ไม่เล็กและ
โอ้โห
ใช
ไม่น้อย
ไม่
่
เลยนะคะ
เล็กและไม่น้อยแล้วหนักด้วยครับข้างในยังมีอยู่จริงๆด้วยนะฮะ
หนักด้วย อ๋อของจริงของจริง
ของจริงฮะมอบให้กับอาจารย์กับคุณหมอด้วยนะคร
ของจริงเลยนะคะ นี่ขอบคุณ
โอ้ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะค
ับ
ครับ
ะ ยังไงก็ต้องบอกเลยว่าไม่ติดตามไม่ได้เลยนะได้มาดูไลฟ์สไตล์นะคะเราได้เรียนรู้ได้อะไรดีๆมากมายอย่างวันนี้อยู่ก็ได้เรียนรู้จากทั้งอาจารย์แล้วก็คุณหมอหลายๆอย่างเลยแล้วก็ได้แรงบันดาลใจกลับไปด้วยนะคะอยากให้เพื่อนๆนะคะได้มาติดตามนะคะทุกๆ EP เลยนะคะซึ่ง EP หน้าจะเป็นใครอันนี้
ยังไม่บอกครับให้ติดตามไปใน
ยังไม่บอก
EP หน้าอีกทีใน Life สบายของเราครับ
พลาดไม่ได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่บอกว่าอยากจะติดตามใช่ไหมคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปักตะไคร้เอ้ย Subscribe นะคะกับช่องของเราด้วยนะคะ AmwayTHofficial ค่ะ
และพบกันใน EP หน้านะครับเรามาลุ้นกันว่าแขกรับเชิญของเราในครั้งถัดไปจะเป็นใครบ๊ายบายครับแล้วเจอกันครับ
สวัสดีค่ะ